ไปบอกเลยนะแชร์ไปเยอะๆบอกครูณัฐท้าอาจารย์เบียร์นะภายในเจ็ดวันนี้ถ้าไม่มานะเป็นไอ้ลูกเต่า เอาไหม
แล้วไปตำหนิติติงท่านได้ยังไงอ่ะเขาท่านเป็นคนพูดถูกต้องแล้วก็มันไม่มีใครพูดอ่ะ
อืม
พอทำมาทั้งประเทศอ่ะพระทั้งประเทศทำทำไมไม่ไปด่าพระพวกนั้นล่ะมาด่าอะไรพระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านท่านทำถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยเป็นไปตามเป๊ะๆตามหลักธรรมหลักวินัยไปเปิด
เดี๋ยวนะถ้าคึกฤทธิ์ไม่ทำน้ำมนต์นี่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีแล้วไง ถ้าคึกฤทธิ์ไม่ปลุกเสกเลขยันต์ก็ดีแล้วไง แล้วมีใครไปว่าท่านว่าการไม่ปลุกเสกเลขยันต์เป็นพระชั่วไม่มี มีใครไปว่าพระคึกฤทธิ์ยกมือขึ้น ก็ไม่ทำก็ดีแล้วไง แล้วพระคึกฤทธิ์มีปัญญาให้คนที่เขาทำเขาเลิกทำไหมมีปัญญาไหมก็ไม่มี ถูกไหมเออ
พระปิฎกดูสิว่าท่านทำผิดตรงไหนไปเปิดดู ไม่เห็นมีผิดสักข้อเลย เขาสอนกันหมด
เอางี้ไม่เอาเยอะ ไม่เอาเยอะเอาไอ้ยี่สิบเล่มที่เธอให้ฉันนะนะ ถ้าผิดฉันขอจุดละแสน เอาไหม ถ้าไม่จุดละแสนเอาตบปากจุดละทีเอาไหม ถ้าฉันมีถ้าฉันมีหลักฐานนะถ้าฉันเจอว่าผิดฉันตบปากเธอจุดละหนึ่งทีในส่วนที่ผิดจากพระไตรปิฎกเอาไหม ถ้าเอาติดต่อมา